เรียงแบบนี้ให้ผมอีกแล้ว ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าผมชอบพัชราภรณ์อาคาเซ่ก็사실จริงๆแล้วอาคาเซ่เนี่ยเป็นเหมือนมีการสำรองของฉันทุกคนที่ได้ที่ทุกคนที่ได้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 ทุกคน Ah. I do ขอบคุณคร่ะว้าวจริงๆขอบคุณมากๆจริงๆเลยนะคะผมว่าผมพูดคำว่าขอบคุณมากบ่อยมากเลยอยาเฮ้ยเฮล์มันไม่โอ้โสหรือไม่ใช่จริงๆคือมันไม่ใช่ว่ามีแค่คำพูดนี้ที่อยากจะพูดนะครับคือมันคือความรู้สึกอะครับที่ผมอยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆ

여러분คุณริงขอบคุณมากเลยนะคะอีเวนตขอบคุณสำหรับแฟนโปรเจกนะขอบคุณมากาิักชีกนคผมรู้สึขอบคุณมาก